เปลี่ยนลูกปืนล้อ บ่ อยู่ฮ่มมันหนาวเลย <laughs> ตากแดดมันฮ้อนเด้เนาะ แม่นบ่ ลูกปืนเป็นตาหมด อีซูซุอันหยังวะ 2.8 รถหกล้อ นี่ ซีลเพิ่นก็บ่มี เจ้าของเพิ่นว่า โอ้ย จั่งเปลี่ยนดอก ให้มันเสียซะก่อน ให้มันแตกก่อน เพิ่นว่า จั่งเปลี่ยน ปืนล้อ โอ้ย ตาหมด จาระบีปืนล้อรุ่นนี้อย่าใช้เด้อพี่น้อง มัน เบิ่งดีกว่า มันเป็นก้อนนี่ มันบ่หล่อลื่นปืนเลย แห้ง ใส่เข้าไปก็ส่ำบ่ใส่ จาระบี มันบ่หล่อลื่นเนาะ แต่ว่าส่ำบ่ใส่ตั๊ว ล้างใส่นี่ ใส่ป๋องอาหารเสริมเอ็มเวย์นี่ โอ้ย ใส่เฮือนกินตายแต่เอ็มเวย์ <laughs> ล้างให้เพิ่นใหม่แล้วปืน มันร่อนแล้วลูกปืน เห็นบ่ มันบ่ละเอียด มันยิบยับยิบยับ สิกุแล้วลูกปืน ตับในบ่ค่อยเป็นหยัง แต่ว่าสั่งเปลี่ยนรถวะ เจ้าของรถเพิ่นจั่งมั่นใจแน่ ลูกซีลก็ฮั่วแล้ว เนี่ย ล้อคันนี้ดำคักนี่ ปืนล้อ อุ้ย มีขี้เหล็ก มันกากเพชรหมดแล้วไหม กากเพชรนี่ กากเพชร กากเพชรมันคูออกมา นำขี้เหล็กเหรอ มันกากเพชร อีซูซุ NKR นั่นนี่แหละ เนี่ยครับ อะไร ลูกปืนเบอร์ 32207 นะครับ ตับนอก ตับในก็ 32210 ซีลหนึ่งตัว จาระบีก็ใช้เนี่ย <coughs> ท็อปวันครับ จาระบีอย่างดีเลยสำหรับลูกปืน ลูกปืนใหม่เลยครับ ชุดใหม่ ของเก่ามันร่อนครับ เนี่ย เพิ่งตีเข้าไปมันหมาด ใส่แล้วครับ ตอนนี้ล้างทำความสะอาดแล้ว ก็ถือว่าโอเค ใส่ครับ ตอนนี้ขั้นตอนการประกอบ ตีลูกปืนใส่ ใส่จาระบี ใส่ซีล ก็ประกอบเลยครับ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเคครับ บ๊ายบาย